ครับกราบสวัสดีช่วงเช้าของวันที่ 16 พฤศจิกายน พ.ศ. 2567 ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับครับสำหรับคลิปนี้กสินำพาท่านผู้ชม มา เรียกชมเรียกซื้องัวไทยกลางพื้นบ้านเฮาไปเลี้ยงครับ เพื่อท่านใดหาไปเลี้ยงโกเขาขาเนาะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวก่อนอื่นผมขอนำเรียนกฎกติกาก่อนเลยครับพี่น้องครับงัวเถียนยินเจดาผมนี่ผมส่งฟรีให้200กิโลเมตรแล้วก็บริการเก็บเงินปลายทาง แล้วก็ผมสิเว่าหมองขายเลยครับพี่น้องครับเพราะว่าเว้าแพงไปก็บ่มีประโยชน์อิหยังครับพี่น้องครับ แล้วก็อีกอย่างตัวใดจุดใดมีตำหนิผมก็สิบอกสิกล่าวแจ้งไปในคลิปเลยนะครับพี่น้องครับ ตัวใดบ่มีก็บ่ได้กล่าวเลยครับพี่น้องครับ มีทั้งราคายกราคาแยกเลยครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมสิฝากเบอร์โทรไว้ก่อนครับ 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยครับพี่น้องครับ บัดนี้หันเข้ามาเลี้ยงงัวครับพี่น้องครับเดี๋ยวต้นชิปสิว่าเป็นราคายกนะครับ ที่เห็นอยู่หน้าผมนี่เป็นแม่ลูกผู้สองโคมงัวลูกแรกทั้งสองโคมครับ แม่ก็สูง130บวกลบ2ทั้งสองโคมครับเดี๋ยวว่ามันโคมที่หนึ่งนี่ครับรูปพรรณสันฐาน แม่โบดครบเครื่องเลยครับ นี่ครับ นี่ตัวลูกไส้เป็นอายุ4 เดือน อันนี้ก็งัวลูกแรกแม่ก็130บวกลบลูกไส้อายุ4 เดือนกว่ากันครับพี่น้องครับ สำหรับราคายกเอาไป 29,000 บาทนะครับ สนใจก็โทรตามที่เบอร์ผมกล่าวไว้ข้างต้นครับพี่น้องครับ นะครับ พ่อเลี้ยงครับพี่น้องครับเดี๋ยวเมียสดๆครับพี่น้องครับ บัดนี้เว้าเลี้ยงราคาแยกราคาแยกโคมละ 17,000 บาท นี่ครับขายแยกด้วยครับพี่น้องครับ อันนี้ ซ้ำง้อลูกคอกพวกผมนะง้อพอลุง ง้อพอลุงอยู่บ้านครับ สดๆบนบะมี่ครับเดี๋ยวผมไล่ไปข้างนอกมั้งไปลูกไป นี่ครับท้องนี้เป็นกระเสื่องลาดมาเนาะครับพี่น้องครับเสื่องพอคุ้มฝูงมา ท้องนาก็ไปหาพอดีๆเซล หรือว่าดีบ่ดีอาจสิทับก็ได้เด้อครับพี่น้องครับ อาจสิทับก็ได้ ทั้งนั้นทั้งนี้เอาไปรุ่นเอาเด้อครับพี่น้องครับ มาลงมามาข้างนอกดู ครับสดๆบนบะมี่ครับพี่น้องครับ นี่เห็นชัดๆเลยครับพี่น้องครับ ไปลงไป นี่ครับสียกสีแยกเลยไหมครับพี่น้องครับถ้าแยกคมละ17,000 บาทครับ ถ้ายก ก็29,000 บาทได้งัว สี่ตัว รุ่นหกหัวใจครับพี่น้องครับทั้งนั้นทั้งนี้เอาไปรุ่นเอาเด้อครับพี่น้อง นี่ครับ พ่อเลี้ยงเหรอครับ ลองพิจารณามึงเด้อครับพี่น้องครับลองพิจารณามึง เห็นชัดๆครับพี่น้องครับ สั้นๆแต่ว่าได้ใจความนะครับคลิปนี้ครับพี่น้องครับสั้นๆแต่ได้ใจความ ไปดูไป ครับเอาสำหรับคลิปนี้จบไปแล้วเพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ